สวัสดีค่ะ ดิฉันชื่อนางสาว Suwannarat Namkhong ค่ะ หกสองสามศูนย์แปดศูนย์สามศูนย์เก้าขีดศูนย์ค่ะ วันนี้จะมาทำการหาความสัมพันธ์การซื้อขายสินค้านะคะ ซึ่งอันดับแรกเราจะเลือกเป็น store ที่สองนะคะ โอเคค่ะ เราไปที่ operator เลือก join คำสั่ง join เดี๋ยวเราจะเลื่อนลงมา เราจะเลือกไปที่กลุ่มลูกค้า ห้า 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 นะคะ เดี๋ยวตรงนี้ เดี๋ยวเราต้องต่อ เข้าไปที่ pre-processing เราจะเอาตัวนี้เลื่อนลงมานะคะ แล้วก็จะต่อเส้นไปที่ตัวนี้โอเค แล้วก็จะลากเส้นไปที่จอย Edit list ตัวนี้เราจะเป็น Customer ไอ ดี ทั้งสองเลยนะคะ แล้วก็ Apply กด Run ก็คือจะได้ข้อมูลมาตามนี้ หลังจากนั้นเราจะเข้าไปที่ Operator แล้วก็จะพิมพ์คำว่า Select Attribute อีกรอบหนึ่ง Select Attribute แล้วก็มาต่อที่ Join อืม เปลี่ยน type เป็น subset นะคะ subset edit edit ตัวนี้เราจะเป็น อืม เราจะเอา customer ไอ ดี product category แล้วก็ total price apply subset total price กด run อีกรอบนึง ก็จะขึ้นตัวนี้ขึ้นมานะคะ ขึ้น customer ไอ ดี cost ขึ้น product ที่เราทำการเลือกไว้นะคะ หลังจากนั้นเราเข้าไปที่ sub process ตรง operator sub process operator เราจะสร้าง process ย่อยนะคะ เราจะเข้าไปที่ ดึงลงมา เราจะแบ่งข้อมูลการซื้อสินค้านะคะ ซึ่งลูกค้าเนี่ย อ่ะนะเดี๋ยวนะ เราจะทำให้มันอยู่เป็นแบบ transition นะคะ เพราะว่ามันจะต้องแบ่งข้อมูลให้อยู่ในแบบ transition นะคะ เราจะเข้าไปที่ select attribute นะคะ select attribute เดี๋ยวนะ อ่ะ ตัวนี้ใช่ไหม ดูดิ เราก็จะเอามาหมดเลย ใช่ไหมวะ หนึ่ง customer ไอ ดี product total price เดี๋ยวนะ เราเอามาแค่อันเดียวหรือเปล่า เดี๋ยวนะ เอ่มอือฮึเอามาแค่อันเดียว ส่วน เอ่อ คอลัมน์ตรงนี้เราจะเอาเป็น product category นะคะ กดรันไหม เดี๋ยว อืม ถูกไหม เดี๋ยวนะ ตัวนี้เราจะเลือกเป็น อ่า total price ตัวนี้จะเป็น sum นะคะ อ่า apply เดี๋ยวกดรันอีกรอบหนึ่ง โอเค ก็จะขึ้นเป็นสัญลักษณ์แบบนี้นะคะ ก็คือ ก็คือเป็นสัญลักษณ์ที่เราไม่ได้ซื้อสินค้าตัวนั้นๆนะคะ หลังจากนั้นเราจะเข้าไปที่ rename ของตก อ้าว พิมพ์ยังไงอะ rename O name ตัวนี้เราจะเป็น อ่า sub total price นะ sum total price books ค่ะสำหรับเราไป new name ก็จะเป็น book เฉยๆ เราก็จะ เลือกมา เราจะเลือกมาหมดเลยนะคะ Clothing Electronics Health Home and Garden Movie Sport Sport Toy Clothing ส่วน New Name ก็จะเปลี่ยนตามชื่อด้านหลัง ทำไมมันทำไม่ได้ ต้องพิมพ์เอา Home and Garden Movie Sport Toy เดี๋ยวเราเช็คอีกรอบว่าเราเขียนถูกไหมคะนะไหมนะคะ แล้วก็ apply ค่ะ หลังจากนั้นเราก็เดี๋ยวนะ apply แล้วก็ต้อง run โอเค run อีกรอบหนึ่ง ก็จะขึ้นแบบนี้ขึ้นมานะคะ เอ่อ คือจริงๆอ่ะมันยังหา มันเป็น มันหาความสัมพันธ์แบบเป็นตัวเลขไม่ได้นะคะ เราก็จะต้อง เอ่อ ทำให้มันเป็น true กับ false นะคะ ซึ่งเราจะเข้าไปที่ operator เหมือนเดิม แล้วก็จะพิมพ์คำว่า numerical no numerical to เอ่อ bino binomial binomial แล้วก็ เอ่อ เดี๋ยวรันอีกรอบนึง นี่ก็จะขึ้น true false นะคะ true แบบนี้ หลังจากนั้นเราก็จะเข้าไปที่ operator อีกรอบหนึ่ง เราจะเข้าไปที่ set row name นะคะ ตัวนี้ไหม น่าจะเป็นตัวนี้เดี๋ยวนะ ตัวนี้จะเป็น Customer ไอ ดี เดี๋ยวนะ เอาส่วนตัวนี้เราจะเป็น อ่า ไอ เอ็น เดี๋ยวนะ ไหนล่ะ ไอ ดี หรือเปล่าวะ อ๋อ ใช่เป็น ไอ ดี นะคะ ขออภัยค่ะ อ่า เมื่อกี้เราเซตเป็น Customer ไอ ดี แล้วก็เป็น Target เราจะเป็น เอ่อ ไอ ดี นะคะ เราจะเข้าไปที่ Operator อีกรอบหนึ่ง แล้วก็จะใช้เป็น อ่า เอฟ พี เอฟ พี เอฟ พี Go เราจะเปลี่ยน min อ่า เราจะเปลี่ยน min support เป็น ศูนย์จุดหนึ่ง นะคะ ศูนย์จุดหนึ่ง เพราะเราจะหาค่าที่ต่ำสุดนั่นเองนะคะ หลังจากนั้นเราก็ อ่า เส้นที่สอง แต่เราจะเปลี่ยนเป็นตัวนี้เป็นเส้นที่สอง เส้นที่สองปุ๊บ เรากดรัน ก็จะขึ้นที่เราแบบเซตไว้ตอนแรกนะคะ เข้าไปดีไซน์อีกรอบหนึ่ง เราก็จะเข้าไปที่ Operator Create Social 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 อ๋อ ไม่ใช่ ต้องเป็น Create ก่อน ตัวนี้หรือเปล่า เดี๋ยวนะ อ๋อ ตัวนี้ โอเค เดี๋ยว เมื่อกี้มาแล้ว เราจะเปลี่ยน min min ตรงนี้เป็น ศูนย์จุดสาม นะคะ ศูนย์จุดสาม ศูนย์จุดสาม แล้วก็กดรันก่อน ก็จะได้ขึ้นมาตรงนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะเปลี่ยนชื่อเป็น Punch Exo X Social ก็จะเป็น Save As นะคะ อ่ะ ไม่ใช่ เฮ้ยยะ Save Process as อ่า ชื่อเป็นชื่อเราเลยนะคะ Test หกสองสามศูนย์แปดศูนย์สามศูนย์เก้าขีดศูนย์ โอเค ขอบคุณค่ะ